โรงเรียนคือสถานที่สำหรับฝึกสอนนักเรียน ภายใต้การดูแลของครูหรืออาจารย์ หลายประเทศมีระบบการศึกษาแบบเป็นทางการ ส่วนใหญ่จะเป็นการศึกษาแบบภาคบังคับ ชื่อของโรงเรียนจะแตกต่างกันไปตามภาษาและประเทศ การศึกษาไทยในอดีตนั้น สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี ราวปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นการศึกษาแบบลักษณะแผนโบราณ ซึ่งเป็นการเจริญรอยตามสืบต่อกันมา การศึกษาในสมัยอยุธยา ราวปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ การศึกษาได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบจากการศึกษาในสมัยสุโขทัย เป็นการศึกษาในการติดต่อกับประชาคม โดยการศึกษานั้นจะเป็นลักษณะพาลูกหลานไปศึกษาที่วัดกับพระ เพื่อเล่าเรียนหนังสือ และเป็นการศึกษาเพื่อเตรียมอุปสมบทเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีตามประเพณี เข้าใจว่าสืบเนื่องมาจากในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ พระองค์ทรงกวดขันการศึกษาทางพระศาสนา ข้าราชการคนใดที่จะถวายตัวเพื่อเข้าทำการรับราชการจะต้องอุปสมบทก่อน หากยังไม่อุปสมบท พระองค์จะไม่ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการ โรงเรียนแห่งแรกในประเทศไทยนั้น คือโรงเรียนสวนกุหลาบ โดยหลวงเป็นเจ้าของ นักเรียนจะเป็นเพียงลูกหลานในวังเท่านั้น โรงเรียนแห่งแรกที่ราษฎรสามารถเรียนได้คือโรงเรียน โรงเรียนวัดมหรรณพาราม เป็นโรงเรียนของรัฐบาล วัดหรือหลวงเป็นเจ้าของ สามัญชนสามารถเรียนได้ โรงเรียนเอกชนแห่งแรกคือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน เอกชนเป็นเจ้าของ และทุกคนสามารถเรียนได้ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยมีความเจริญมากขึ้น มีการเปิดรับอารยธรรมตะวันตก การศึกษามีความสำคัญมากขึ้น สมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการเปิดโรงเรียนหลวง ในปีพ.ศ. ส สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด มิชชันนารีอเมริกันได้เปิดโรงเรียนกุลสตรีวังหลังขึ้นที่อาคารพระราชวังบวรสถานพิมุข หรือพระราชวังหลังซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลศิริราช สอนการเขียนอ่านเย็บปักถักร้อยการบ้านการเรือนโดยนักเรียนจะเป็นลูกหลานในวังมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยคือมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะฮัก Channel นะคะขอฝากช่องด้วยค่ะกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮัก Channel นะคะด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อยู่โรงเรียนอะไรกันคะ วัดนาประดู่ใช่ไหมลูกสวัสดีลูก สวัสดีค่ะปออะไรแล้วลูก ปอสามแล้วนะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่